ไอรอน The Nerd
ใช่เหรอ
หรือเปล่า
เอ้ย
เจอพี่มั้ง อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ไอ้ซ้ายซ้ายกลางคือ แอล ที มาเทพ มันกับหน้าต่างไอ้เนี่ยบ้านฝา
ไม่ทืบไม้เหรอ
เล่นซ้ายได้นะ
เรื่อง
ไอ้หน้าต่างเยอะ อือหือซ้ายกลางก็ หลายแผ่นเหมือนกันละ
โลเยอะนะ เอบารัตตี เอบารัตตี บ้านฟ้า งบไปหรือปะ โอ้โหว่าตาฟ้า
ซ้ายแบบว่าฟรีเลยซ้ายซ้ายเครื่องหมดละ
ไปแบบฟรีเลยเหรอ เฮ้ยแม่เดินหันหลัง ยังมุมหมอ ต้องถือปะ อันแน่ ชอบเร่งเครื่องเหรอ มาซ้ายกลาง อ่ามองมองไม่เห็นวะ
เครื่องสามสิบละ
อยู่กับพี่นะ เขาชอบเร่งเครื่อง อาจจะโดนโนวันตีนะเนี่ยทุกคน กี่เปอร์เซ็นต์ละ
เสร็จแล้วอะ ไม่ไม่ได้ปั่นนะเพื่อนมันปั่นฟัง ได้เปิดประตูไหนซ้ายปะ
โนวันป่ะไม่รู้
ซ้ายปะ
เปิดประตูซ้ายไปอ่ะพี่พี่เล่นอยู่ซ้ายอ่ะ
โอเค
ยี่โนวันป่ะเนี่ยไอสัตว์ เดินไวสัตว์เลย
รอแล้ว ทำเหี้ยอะไรอะ
รอรอไปก่อน ตัวพี่ เฮียโนวันว่ะ
เอาซ้ายบนเสร็จแล้ว
ว่าโนวันอะ ว่าโนวันครับ
จะวิ่งหา
ไม่โนเหรอ
ซ้ายไม่ได้อยู่ประตูซ้ายนะตอนนี้
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่อยู่ซ้ายอะ
เดี๋ยววิ่งหาโทเทมให้
แมงมุมเหรอ แมงมุมไอ้เหี้ย ไปไม่ได้ครับแมงมุมไม่ทัน
มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่โนวันอ่ะ
แมงมุมแมงมุมไม่ใช่โนวันแมงมุมแมงมุม ประตูอยู่ไหนบ้างนะ
ซ้ายบนกับ อยู่ไหนวะ อีกฝั่งหนึ่ง ซ้ายบนกับบนกลาง
เออเดี๋ยวพยายามจะไปบนกลางให้ได้
เปิดสองวัน
นี่ดิก็ล่ะ เดี๋ยวจะเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องไปไม้แผ่นนู้นให้ได้ครับ ซ้ายบนกับบนกลางเหรอ ไม้ตรงนี้มีแผ่นหนึ่งเราไปแผ่นนี้ก่อน แล้วค่อยเลาะไปข้างโรงงาน โอเคสวย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เลาะมาเครื่องมาไม้นี้ สวย นี่แมสอะไร สวย พี่มาประตูซ้ายแล้ว
ไม่ได้อยู่นะ
เออ
ผมไม่ได้อยู่
ขอบคุณครับน้องไลฟ์บี้ขอบคุณครับให้ร้อยห้าสิบบีท เลิกไปไหนล่ะ เขาจะเอาแมงมุมตีเราเหรอ ไม่มีแมงมุม เขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ทำไมสมได้แบบเนี้ยเกิดอยู่ห้องสมุดนะจ๊ะห้องสมุดไปขวาบนนะจ๊ะทุกคนหาเครื่องเอ้ยตกใจโอ้ นึกว่าโกดเฟส
ทำกรีดไอ้สัตว์
มาตัวดำมึงคึงมาเลย เอายอดก็หาให้เจอสิครับ ว้ายตัวตลกมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตรงนี้มาเอ้ย
ตื่นวะ
พี่เอา
มันตามใครอะ
มึงเหยียบที่ไอ้สัตว์
ตามใครปะ
เฮ้ยกลับไปเครื่องนะพี่เอกกลับไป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 
ตามพี่เอกโซโห
กลับมาก็เจอกูสิครับ
อ่าเรียบร้อย
เอาบูนเป็นอะไรอะพี่ตำแหน่งอะ
เอาบุมไปขวาบนครับผม
ขวาบนขวาบน
โอเคครับผมปั่นอยู่ขวาล่าง ปั่นได้สามคนครับ
พี่เอกเล่นอยู่ตรงไหนคือตามพี่เอกไปนี่หรือยังไง อ่าเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งแผ่น ลองเฮ่ลองเฮ่ เอาไปก่อนหนึ่งพันนะโอ้โหแปลไทยทำไมเหรอ
รู้
แต่รถมึงสามเครื่องวะ
ตามเครื่องดีและเซย่าไม่มาซ้ำเครื่องอ่ะ
สามอยู่
โอ้
เออแม่งไม่น่าเลยกูเหนื่อยโคตรนานเลย กูพับเลยแล้วกันไอ้สัส
เลยละกันครับตรงไหนบอกอายุน้อยด้วยนะ บ้านลุง
กูพับทุกแผ่นที่มีอ่ะไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
เอา โอ้โหพี่เอก
ไอ้รถไปปั่นฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายมีเครื่องฝั่งขวาไม่น่ามีละ
เออมีกั้นหน้าต่างผีกั้นหน้าต่างคน ไปตรงที่พี่เอกเขาใช้ไม้ไปเนี่ย
ตำแหน่งเดไอ้สัตว์กูจะรู้ไหม
อยู่ตรง ซ้ายบน
รออยู่
ชั้นสอง
ตรงนั้นมีเครื่องไว้วะไม่เหมือนเห็นแวบๆปะ
เอาตรงไหนนะ
เข้าแบบมีวะ
เหมือนจะมา
ซ้ายล่างอ่ะมี ซ้ายล่างชั้นหนึ่ง
มึงก็มาปั่นนี่ดี
ทุกแผ่นที่กูพับเป็นหนึ่งพันแค่นั้นแหละไอสัตว์
เก็บไม้เร็วอะพี่
สวัสดีครับ
เขาไม่เห็นพี่เหรอพี่ทศ
บอกให้รู้ไว้
เออมันไม่สนใจ
หัวใจรักจริง โอ้โหเฮียทันได้ไงวะเนี่ย ผลลัพธ์มันไม่ลดเลยเหรอ
รถมาดิสายล่างสายล่างสายล่าง
เอ้ยเราช่วยเราช่วยเราช่วย
ชั้นหนึ่ง
ไอ้เฮียมาถึงขนาดนี้
ใช่มันได้ยินเสียงเท้า
ไปยะ สวย
เล่นห้องนี้ได้ปะ
ไปดิเข้าไปดิ
พี่เอกเอาเล่นเลยพี่เอกไปนี่เลย
ไปดิไอ้เฮีย อ้าว
มันดักอะเด
ไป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 เลยวิ่งออกไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งติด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 
ขอแทงหลังก่อน ติดเลยก็ได้
ติด
ติดแล้วนะ
นะติดเลยก็ได้นะ
แล้วป่ะพี่
เป็นเลยก็ได้นะ
ไม่ไล่เหรอไล่
ประตูเลยประตูเลยประตูเลยไล่ไล่ไล่
ต้นมีดิ้นฮุก
โอเค
เฮ้ยเฮีย โนวันเหรอ
มันลุก
เฮ้ยเฮียเดินไวจัดเฮ้ย หูเกือบสัตว์
<laughs>
เปิดประตูอยู่เหี้ยเสียวชิบหายเลี้ยวมาวะ
มาแล้วนะเตย่า
ประตูเก้าเก้าพี่
ได้เหรอ
เออใช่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 
ตะเลียวเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวหมา
มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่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 
แกะ
เก้า
ใช่ใช่
อยู่ป่ะพี่
เก้าแล้วแต่อ่า
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
เอาไหนวะ
ประตูเก้าสิบห้าทำให้หน่อย
เบสเมนต์ น่าจะหลุดมั้งเบสเมนต์น่ะ
เกือบ
ไม่หลุดหรอ
เกือบหลุด โอ้โหเก้าเก้าหลอดมันเต็มแล้วอะ
ไม่ทศมาดึงปะอ้าว
ต้องให้ทศต้องให้ทศต้องให้ทศ ทศมาทศ
แต่ผมดึงไป
ทศไปทศ
นี่ทศ
กูลงก่อนแล้วกันเอาก่อนเฟสหนึ่ง
เดี๋ยวทศล้มเออพี่เบรกล้มเดี๋ยวเอ้ยลงลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทศล้ม บังบังให้ เดี๋ยวทศบังให้พี่เอก
ใช่ อ๋อสวย
มึงไปบังเซย่าดิ
เออเดี๋ยวทศบังให้ เปิดเลยเปิดเลยนั่นแหละ
ไอ้ที่เอาเฟืองมาไม่ได้ใช้กู
<laughs> เอาจะตี
เอาเฟืองแดงมาจุกไอ้สัส
<laughs> เอาเฟืองแดงเสียฟรีเลยนั่นเนี่ยพี่เอกโอ้
เปิดบนกลางเลย
พี่ชายเหลือง
สบาย
มีโทเทมอยู่
เรียกเหรอ
ใช่ใช่
ปั่นสาม
โอ้โหเฮียโค้งช็อต แอดออนแดงนะ
ของแรงอะพี่
เกิดเหรอพี่เกิดเหรอ
ออนแดง แล้วก็เขาเย็ดไม้
ตรงนี้พี่โทเทม
ไหน
โอ้โหไปต่อไม่ได้
อ่า
กูตายยากไปก่อน ไปต่อไม่ได้ว่ะเฮีย
เอ๊ะ
โอ้โห
อุ้ยโหพี่ไม่พับด้วย
เกือบ สวยสวยสวย
ปั่นให้
แข็งอะแข็งอะยอน
แข่งควักเลยพี่นะ
โอ้ยโอ้โหไม่ทัน
แข่งไม่หน่อยอ่ะ
หาย ระยะ
เอ้ย
ผมเองพี่
เกียวก็อยู่
สเปซบอก
โอ้
เอ้า
โห ไอ้เหี้ย ระยะไม่ได้ยินเคียว
เอา
เกียวรออยู่พี่นี้
อะไร ไอ้เหี้ยพับเร็วไปหน่อย กลับปะ
เออเทไปเลย
มึงโค้งโดนอีกเหรอเหี้ย
เออโของเก่ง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  ของเก่งของเก่ง ของเก่งอัฐาลม
แขวน
ขาวขาว
ตามพี่เอกไปนะ
ปั่น
พี่บ้านฟ้า แม่งบ้านฟ้าโดนแน่เลยไร
ใช่ไหม
อยู่กับพี่แถวแถวบ้านฟ้า
พี่อยู่เองนะ ผมปั่น
ได้
แต่ผมปั่นขวาล่างนะแมทอยู่
อยู่กับพี่ มาโดน มาโดน อยู่กับพี่ อยู่กับพี่นะ
ตัวนี้เรือพี่เรือป่ะตัวแรก
โอ้โห
ดิฟอยู่นะ
โอ้ไม่น่าไปอยู่ในไอ้เฮียเล่นอย่างนี้ก็ได้ยาวๆและไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าไปดึงจังหวะเล่นอะไรแบบนี้เลย
โค้งนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดิฟแบบ เลื้อยๆอ่ะพี่ยาช่วยมันนะ
ช่วยแล้ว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 
จะไปจะไป
ไม่ผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เอ้า
ผมมาแล้วผมใกล้หมด
อะไรวะน่ะ
ต้องบ้านเล็กเลยพี่ต้องปั่นบ้านเล็กละ
เป็นวันใหญ่นะ
ไปจะไป ประมาณเลย
กลับปะ
อยู่กับผมวันใหญ่
กลับวะ กลับปะกลับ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 
โอเคครับ
ปั่นสอง
ไม่เห็นนะ
ย้อนปั่นบนได้ปะ
ได้พี่เดี๋ยวผมพยายามขอฮิวบู
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
หาจังหวะแทงหลังให้ได้พี่เดี๋ยวผมไปเทรดเลือดให้
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยโดดเข้าตู้ไม่ทันละ
ไม่เป็นไรสวยละสวยละสวยละ
แย่แล้ววะทางนี้แม่งไม่อุ้มแน่เลยคานน้ำไม้ก่อน เคียวรอตรงหน้าต่างแม่เทพหน่อยเคียว
ตอนมีไม้พี่ ได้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  พี่เอาปั่นต่อไหมต่อไหม วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ได้
กิ้ว อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่เอาเรื่องพี่เท่าไหร่พี่
ได้นะเครื่องพี่เหรอหกสิบเจ็ดสิบ
เท่าไหร่ครับ
เยี่ยวกระพี่
เดี๋ยวผมเอาเครื่องผมไว้เสร็จอะแล้วพี่เก้าเก้าไว้
โอเค
พี่เอกน่าจะมีพี่เอกมีปะ
ป่วยเอ้ ย
โอ้ยทันปั๊บพี่
โอ้ยอย่างนี้ติดเลยอย่างนี้ติดเลยอย่างนี้ติดเลยไม่ต้องละ
แปดสิบละ ติดได้ติดเลยใช่ป่ะพี่
ติดเลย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 
เก้าสิบแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยจะพับไม้
ทันไหมเนี่ย
ส่งให้หน่อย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 
สวย
นั่นแหละ
มานะเตย่า
ไปโดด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 อ้าวไม่โดดเหรอ
โดดไม่โดดไม่โดด มาฝั่งนี้
เปิดขวากลางกำลังไปเปิด
เจอกี่มานี่กูตายแน่เลย
ดักพี่
เออไม่เป็นไร ลงให้
ผมรอไม้ผมรอรอไม้รอไม้รอไม้
เอาอยู่ฝั่งอย่างเดียว
แม่งมันข้ามมาฝั่งนี้
ไล่ต่อ กลับมา
ไม้ไม้พับพับ
มา
กลับกลับอุ้มกลับอุ้ม
ไปแล้วเหรอ
ขวากลางเก้าเก้า
พาไปแล้ว
กลับไปแล้วพี่
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ก็อาจจะซีเจไง พิทยาแม่งดันมาสั่งมาฝั่งผม
เดี๋ยวให้
ประตูขวากะอูบ้านฟ้านี่หว่าเดี๋ยวเปิดบ้านฟ้าให้
ผมมีบอโร่
มาป่ะเตย่า
ไปแล้วไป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 ถึงแล้ว เปิดประตูคนหนึ่งเลยเคียวเปิด
พี่เอกมามาขวามาขวาได้นะพี่
พี่วิ่งบ้านฟ้าอยู่
ไม่ไหวเดี๋ยวผมบล็อกให้
มันตามพี่เอกไปแล้วตาได้นะ
ดึงแล้วนะ
ไม่ไปไม่ไป
กลับมาวะ
พี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เพิ่งเริ่มเลยนะประตูบ้านฟ้า
ลื่นลื่นนะลื่น
ไปไปประตู
ไปฮิวบุญไปฮิวบูนก่อนกันเลย
ฮิว ไม่ผมเพจเลยเลยเลยก็ไปทันไปทัน
โอเค
โดน
เดี๋ยวละ
งั้นบ้านฟ้าปล่อยดีกว่า
พี่ออกได้ปะเนี่ย
ไม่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 พี่ฉีกออกมาแล้วอ่ะเปิดต่อไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวจะ
อืมฉีกไปกลาง
เฮ้ยมันเห็นเนาะ
แต่ย่าแต่ย่ามา
ฉีกไปขวา
ได้พี่เอกจะเปิดประตูให้นะบ้านฟ้า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดไปเปิดไปเปิดไป
โอเค มันเหลี่ยม
กลับเหรอ
กลับไปประตูมั้งน่ะ
มา อยู่บอยู่บ้านฟ้าแบบเนี้ย
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านฟ้าเท่าไหร่อ่ะ
มันยังอยู่บ้านฟ้าอยู่เลย
มาออกขวาก็ได้นะเนี่ย
เออไปออกขวาเหอะ
มาขวาเลยก็ได้
ไม่ได้วะยังไปไม่ได้
พี่อยู่ไหนอะ
เห็นพี่นะพี่มาขวานะเห็นพี่เห็นพี่เห็นพี่
ไปเลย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 
โอเคโอเคเปิดต่อนะบ้านเล็กอะ หกสิบแล้ว
เปิดเลยเคียว
น่าจะได้
พี่บล็อกได้พี่บล็อกได้
ก็ไปออกปานบ้านฟ้า
เปิดแล้ว
ไม่ขาวสวย ผมมาเลี้ยว ยังจะบูน
อยากเล่นเดดบาย
อยากเล่นเดดบายดาโดบอก